เอ๊ะ ไม่เห็นเสื้อแขนยาวมันก็
เสื้อแขนยาวตัวไหนสีไหน
สีดำนั่นนะ
อ๋อแล้วมึงไปถอดไว้ไหนล่ะ
มันอะจำมาได้เอาไปไว้ไหนวะ
ในบ้านมีกันล่ะ
หนูมีหอเสาะหอเกีย
ยุงหานี่นักไปนักเหงา แล้วมึงจะไปนะ
หอยไปกาแต่
ซื้อยังซื้อกิน
ไปซื้อรถ
ซื้อรถ
อืมไปซื้อรถอะ
เอ้ย มีเงินไว้ลำซ้ำไว้ยซื้อรถไงซื้อรถ เก๋งรถปิกอัพรถถีบรถเคียง เอ้ยมีเงินเหรอมึงหน่อมเดียวเอ้ย โอ้รวยแล้วนี่ว่า
อันกลับเป็นแม่เลี้ยงละ
ไปซื้อรถยัง
รถดี หลังบ้านมดจะย่างกับข้าวเบิดอะ
โอ้นี่ นึกว่าไปซื้อรถเก๋ง เอ้ย เตอะเข้าใจไปเดี๋ยวรถดีหมด
ไปละไปละไปละ ใช่อะเสีย
โอ้ยน้อยๆนี่มันก็กั้นฟัง ว่าไปซื้อรถซื้อรถนึกว่ามีเงินมีทองที่ไหนได้ซื้อรถดี โอ้นี่